พี่ชาติ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะวันนี้ก็ผมไม่น่า KLPPKS นะมาต่อสำหรับ Minecraft Pixelmon นะ part ที่ 51 นะครับผม กว่าจะได้ถ่ายนี้ก็ต้องหาเวลามานานมากนะ เวลาแทบจะเหมือนเดิมนะ พังหาอะไรยินเสียงกดคีย์บอร์ดเนี่ยฮะ พี่อยู่ไหนครับ
อยู่บนต้นไม้
เหรอครับ
ลองหันหลังแล้วมองขึ้นข้างบนครับกับเราครับ ทีพีซะเลย
ขี้เกียจหา
ก็อยู่ข้างหลังไง
คุณมันไม่ hardcore ไงฮะ
ก็ไม่มันก็ไม่ hardcore แล้วฮะอันนี้มัน normal mode เอาเลยฮะเอาเลยฮะเอาเลยฮะ
ขอบคุณที่ให้เรือผมนะ ผมอยากได้เรือ ทำไรครับ
ขอบคุณครับ
ฝังตัวตายเหรอวะ โอ้ย TNT ตะกี้เห็น
ไม่มี
เอากูลงเอง คนว่ายน้ำอะครับ
เทรนเนอร์ให้นะ อยากได้ในวิชั่น
ก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆนะคะทุกคนนะฮะ เม้นในคลิป
ว่าไม่ถั่วไป
แถลงการว่าควรจะขายเทพเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่าผมเนี่ยคิดว่าถ้าขายพันขึ้นเนี่ยมันก็จะแพงไป คุณศักดาคิดว่าขายเทพเท่าไหร่ดีครับ
10 บาท
อันนั้นก็ถูกไป
เอาละ ไม่รู้แล้วแต่อันนี้ แล้วแต่ระดับความโหด ของแต่ละตัว
เทพมันไม่โหดเหรอ เทพมันก็โหดสิ เทพจริงๆมันไม่ได้โหดกว่าตัวธรรมดาเลยนะฮะ จริงๆมันก็แค่เป็นเทพ
ใช่
แต่แนะนำให้ซื้อนะผมจะได้ตังค์ ก็ราคาน่าจะอยู่ประมาณ800ถึง1,000
10 ล้าน
ไม่ได้หลอกแดกนะฮะ อันนี้พูดตรงๆ
มุกมุกมุก ไฟหมดเลย ผมไปตั้งแคมป์
พี่โน้ต เขาก็เคยพูดนะฮะ เรื่องหลอกแดกเนี่ยพี่เขาบอกว่า จ่ายค่านู่นค่านี่ไป นี่คือการหลอกแดก
ผมตั้งแคมป์ตรงนี้
คุณศักดาสนใจเป็นแอดมินไหมฮะเซิร์ฟนี้
ส่วนผมครับ
จ่ายค่าโคโลด้วยครับ
10 ล้านครับใครท้าครับ
จ่าย300ก็พอครับ
10 ล้านครับ เราจะเผาป่าดีกว่า มันเผาป่าได้ไหม
เผาป่า
ใช่ เราไม่ได้เผาแต่
ทำไมเผาป่าทำไมครับ
ไม่ได้เผาแถวบ้านเผาไกลๆเฮ้ยเดี๋ยวจะตายแล้วนะ
บอก
อ่าน สัตว์ตั้งแคมป์เลยนะไม่เป็นไรครับ เซิร์ฟแรกครับ
เหรอครับ
ใช่ มันเพิ่งตายอะ รู้สึกว่าเตียงรู้สึกจะบักเตียงซะด้วย เราไปปล้นบ้านชาวบ้านดีกว่านะ อันนี้คือบ้านของผมนะ
จริงเหรอครับ
ใช่เอาปักไฟก่อนนะครับ เราเอาป้ายนะครับป้าย
เอาเฮ้ยใครเผาผมวะ
หลักฐานนะ
เออทำแบ็คได้ไม่เป็นไร
นี่โอ้เราเขียนว่าเป็นบ้านของเราเรียบร้อยนะ
คุณอยู่ไหนเนี่ย
ดูบ้านผมเองครับ
นี่มันบ้านคุณโมโมทลอส
บ้านผม นี่ไง
โคตรเกรียน
แต่
โคตรน่าเกรียนเบยเป็นแอดมินไหมสรุปเป็นแอดมินไหม
<laughs> เขาอยู่บ้าน ไม่รู้ครับดูก่อน
จ่าย300ครับ
3 ล้าน
แล้วแต่ไงจะจ่าย3 ล้านก็จ่ายไง
งั้นนะครับไอเคนเคซี่ออนสกายด้วย เราจะแจก แตงโมนะฮะ
แล้วแต่
โอเค นะครับ เอ้ยกระล็อกใครมาลักมายากลมา โอ้โห เฮ้ยเอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง
ทำไมชอบฆ่าผมจังวะ
หลักฐานอะ
หลักฐานเหรอ
ลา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 
เนี่ยก็ขึ้นอยู่เนี่ย
เอะ มันเป็นบล็อกที่ติดไฟ
ตอแหล
มันบั๊กเลยเดี๋ยวดูในคลิป ทุบนะทุบอาหาย เหยียบติดไฟนะครับ หลบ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 พอวางไฟมา
ไม่เห็นมีไฟตรงไหนเลย
มันบั๊กอ่ะ ดูในคลิปเราต้องปักไฟแล้ว
คุณบั๊กแต่ผมไม่บั๊กไงแล้วผมจะตายได้ไง
ไง ก็ลองบั๊กไฟตรงนั้นตาย
ตลกมาก
ใช่ แล้วก่อนโอเค นี่ นี่ บล็อกไฟทุบ ดินหาย พอวางดินมา เฮ้ยเจ๋ง เจ๋ง ทุบดินหาย เฮ้ยเดี๋ยววางบล็อกอื่นดิวางหินดิ วางหินดินเฮ้ย เฮ้ยการล็อกมันเป็นทุกบล็อกเลยว่ะ มันเหมือนไฟมันบั๊กอ่ะ เป็นบล็อกอะไรก็ได้
ผมไม่เห็นว่ะ
เอ้ยจริงๆเดี๋ยวลงคลิปให้ดูนะฮะฟึบน่ะ เฮ้ยอย่าอย่า เอา หายเลย
ก็ทำให้หายไง
ไม่เอาไม่มันต้องไม่หายดิ แล้ว Easter egg ไหนลองทุบว่าเผื่อมันจะบั๊กกลับขึ้นมา ไม่มาแล้วว่ะโหอะไรวะนะ
ก็ดีแล้ว
ทุบ วางใหม่หายเลย เมื่อกี้นะตรงนี้พอไฟมันหายสว่างเลยอะ วางไฟแม่ เสียดายมาก เบิร์ดไฟ เราต้องหา netherrack มา
จริงเหรอครับ
ใช่ นี่กเราเห็นไฟไหม
หืม
เห็นไฟไหม
ไหนไฟวะเห็น
โอเค
อันนี้พี่จุดไง
อ่ะ เดี๋ยวทุบสิ มันก็จะ ชุบชุบ มันต้องมี Easter egg หน่อย Easter egg
เอ๊ยยังไงวะไม่เข้าใจ
โอ้โหอุ่นอุ่น อุ่นอุ่น
ไม่เห็นเอตรงไหนเลย
เดี๋ยวทำไงดี ทำบ่อน้ำบ่อน้ำบ่อน้ำเอาเหล็กมาหน่อย3 อัน เสกมาเลยเสกมาเลย <laughs> เหล็กครับเหล็กครับขอเหล็กนะครับก็รอครับเอ๊ะ
ไม่ให้ครับ
ไม่เอาละมีถังน้ำอยู่นี่ไง เราจะทำการ ทุบไปครับ
มีคนบอกว่าการกินไปด้วยแคไปด้วยไม่ดีอะฮะ
อะไรนะ แล้ว ก็ วางน้ำมันจะเป็น บ่อน้ำร้อนนะฮะ ไหนควันวะ ไหนควันวะ จุด อ้าวมันต้องมี netherrack เหรอ ไฟถึงจะติดตลอดอะ
ใช่ ถูกต้องแล้ว
เราวอน netherrack มากนะฮะ ขอครับ
อะไรครับ
แค่แล้วกัน
ไม่มีครับ
ขอ
เสกเลยเหรอ
ใช่ครับ
ขออนุญาตท่านผู้ชมนะครับ ครั้งสุดท้ายจริงๆ
ผมครับ
สรุปเป็นแอดมินนะคะ
มัน
จ่าย500 เอ้ย 300
เป็น Easter egg
อย่าลืมนะคะ
ชุบ
จ่าย300
อะไรวะลืม วางน้ำหน้า บ่อน้ำร้อน บ่อน้ำร้อนบ่อน้ำร้อน อันนี้บ่อน้ำร้อนจากธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติมาก
จริงเหรอครับ
กระลอกกระลอกขอได้ให้แรกแพ็คหนึ่ง
อีกแล้วเหรอ ผมบอกว่าครั้งสุดท้ายไปแล้วอะ
ใช่ อีกครั้งหนึ่งแถมแถมแถม แพ็คหนึ่งแพ็คหนึ่งแพ็คหนึ่ง
ก็ได้ครับ
แพ็คหนึ่งครับแพ็คหนึ่งครับ
เป็นแอดมินเลยนะ 300
แพ็คหนึ่งครับแพ็คหนึ่งครับ
300นะ
นั่นแหละแพ็คหนึ่งครับ
300นะ
แพ็คหนึ่งครับ
เอาไป2อันเลย
แพ็คเอาแพ็คหนึ่ง จะทำเป็นบ่อ แพ็คหนึ่งครับแพ็คหนึ่งครับ จะทำเป็นบ่อ
แพ็คหนึ่งไม่ให้ฮะ
งั้น63อัน จะทำเป็นบ่อทำเป็นบ่อ มันสวยถ้าเกิดทำอ่ะ ไหนครับอยากได้แพ็คหนึ่งอ่ะ ไฟ ทำบนน้ำพุร้อนเหรอต้องทำน้ำจากบนต้นไม้ต้นนี้ เอาแค่3อันก็ได้วะ เราจะทำน้ำไหลจากตรงนี้มานะครับ ขออีกบล็อกหนึ่งขออีกบล็อกหนึ่ง ขอ นี่แหละอีกบล็อกหนึ่งครับ
อีกบล็อกเหรอ
บล็อกหนึ่งบล็อกเดียวบล็อกเดียว ขอบล็อกเดียว64ครั้ง
เฮ้ย
ขอบล็อกหนึ่งบล็อกหนึ่ง ถ้าเกิดที่ดีก็เอามาแพ็คหนึ่งอ่ะ
2อัน
กี่อันวะ2โอเค มาได้ครับเผื่อเอา2อันก็ได้ฮะ โอ้ยโอ้ยติดไฟเลย ชุบแล้วก็ขึ้น เราจะทำน้ำนี่ เป็นบ่อน้ำนะฮะ จุดไฟก่อน ใครมาก็บอกว่านี่คือน้ำพุร้อน จุด พา infinity กัน อันนี้ไร้สาระนิดนึง
แล้วทำไมไม่วางน้ำให้มันดูสมดุลหน่อยครับ
แป๊บนึงสิน้ำมันมีถังเดียวมันต้องวิ่ง ทำ infinity กัน
สรุป300ทูนนะอย่าลืม
เอ๊ะอะไรวะ โอเค น้ำพุร้อนนะเป็นไงครับ
ไปลงบ่อ
นี่ แขกรับเชิญนะฮะก็จะต้องมาเล่นนะฮะ
ทุกคนต้องมาเล่นน้ำบ่อน้ำร้อน
โอ้น้ำพุร้อน พุร้อน แล้วก็จะให้น้ำมันไหลจากข้างบน เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง ดูบล็อกนี้ออกก่อน มันจะติดถาวรเหรอวะ น้ำมันจะติดถาวรเหรอวะน้ำอ่ะ
อะไร ไม่รู้ดิ
มันไม่น่าติดหรอก
เอาอย่างงี้บ้านคุณปอนก็กระโดดมาก็เป็นน้ำดิครับ
ใช่เป็นน้ำพุร้อนไง เราก็ทุบบ้านออก
ตลกปะเนี่ย
โอเคก็จะได้ มาทุบไม้นี้ออกนะ ทุบไม้นี้ออกครับ เอานี้ออกแล้วก็ใบไม้
ตอนนี้ก็หาคนร่วมลงทุนนะพี่ศักดาต้องร่วมลงทุนนะครับ
เอาแล้วครับ
ครับ
ทีพีมาหาหน่อย
ได้ครับ
แล้วก็ เดี๋ยวผมจะลงก่อนนะเดี๋ยวผมจะลงก่อนแป๊บนึง
เค
เอ้ยอย่าเพิ่งทุบสิ เอ้ยไม่ต้องละมันมีเถาวัลย์นี่หว่าลืม ชุบ โอเค นี่จะเป็นตกลงมานี่เป็นไง สวยงาม ตกไหม นะครับเราต้องตักน้ำร้อนนะตักน้ำร้อนไปครับนี่ตักน้ำร้อน
ตักน้ำร้อนไปแล้วน้ำร้อนน้ำอันนี้มันก็ไม่ได้ร้อนอะไรเลยนะ
เพิ่งเสียบ ร้อนอะมันร้อนหมดนะมันร้อนหมดแล้วมันจะได้ร้อนร้อนทุกอันไง ร้อนร้อนร้อนตั้งแต่ต้นสายธรรมชาตินะฮะ
ฮึบ
ธรรมชาติมากฮะ
เอาคุณไม่เหลือไว้บล็อกหนึ่งให้เรายืนเลยเหรอ
ไม่ <laughs> ลงมาลงมา อันนี้ครับ นี่ฮะ อันนี้เป็นทางลง
บ้านคุณปอน
ช่างมันไม่ใช่บ้านเรา
เปียกน้ำ
ไม่ใช่บ้านเราอะ
เอ้าไม่เปียกนี่หว่า
เดี๋ยว ไม่เปียกครับมันเป็นทางลงไง
ก็เข้าบ้านพี่ปอน
ใช่แล้วก็ปล้นของเลย ไม่ดีกว่าเราต้องหาทางปิดไว้ คือเราจะไม่แนะนำให้ผู้ท่องเที่ยวนั้นขึ้นมาข้างบนนะฮะ
ฮ่าฮ่า
เพราะมันเป็นเขต staff นะฮะ
Only staff ฮะ staff only
staff only
คราวนี้อยากให้สั้นๆหน่อยเพราะจะไปแถลงการเรื่องเซิร์ฟแล้ว
ใช่
สรุปคนร่วมลงทุนด้วยนะ300ทู เงียบเลย
ก็ไม่ได้ว่าอะไรไงก็ไง
ก็ตกลงเหรอ
ใช่
เอาจริงอ่ะ
ขี้เกียจพูด เนี่ยมันก็จะเป็นน้ำพุนะฮะ เย็นจังเลย ถามว่าทำไมถึงเล็กนะเพราะว่าการล็อกมันให้
น้ำพุ
netherrack มันน้อยน้อยนะฮะ ถ้าเกิดให้เยอะนี่สวยเนี่ย โอ้ต้องแพ็คหนึ่งนะ
เสกมากเดี๋ยวเขาว่าเอา
แพ็คหนึ่งนะเขาไม่ว่าหรอกมันเป็นแบบตกแต่งไม่ว่าหรอก เอามาเถอะเอามาเถอะ แพ็คหนึ่งแพ็คหนึ่งมันจะสวย
ไม่เอา
แพ็คหนึ่งแพ็คหนึ่งแพ็คหนึ่ง แพ็คหนึ่งแพ็คหนึ่งนี่มันก็ร้อนนะ
มันเพิ่มเป็น 500นะเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยรู้แล้วรู้ทริคแล้วเดี๋ยว ก่อน ไม่ขึ้นวะ ถ้าเอาเป็น ไม่ได้ไม่เอาไม่เอาไม่เป็นไรครับ
แม่งไร้สาระทุกคลิปเลย
อุ้ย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  ถือว่าเป็นน้ำตกฮะน้ำตกสวยงาม เฮ้ยน้ำโอ้โห อุดอุดอุดพังแล้วว่ะพัง อุ้ยอุ้ยอุ้ยฟาร์มฟาร์มลาลา
เฮ้ยเฮีย ทำไรเนี่ย
ทำน้ำร้อนบ่อน้ำพุร้อน
ร้อนหาอะไรเนี่ยพังหมดเลย
มันร้อนเนี่ยพลังความร้อนเนี่ย
น้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาร้อน
น้ำร้อนก็เป็นน้ำเย็นปลาตาย นี่เราสามารถหยุดน้ำได้แล้วนะฮะ เอาดินหมดแล้วครับ ใช้ไม้ jungle นะฮะค้าเป็น wooden plank แล้วก็
ฟาร์มแม่งเน่าอ่ะ
อุด เนี่ยกลายเป็นน้ำพุสุดสวยนะฮะ น้ำพุร้อนด้วย แล้วก็มาแช่นะฮะโอ้เย็นจังเลย เย็นจังเลย
เหรอครับ
ประชดประชด เฮ้ยมันน้ำพุร้อนมันจะเย็นได้ไงวะ มันต้องร้อนดิ
ไม่เคยได้ยินเหรอน้ำร้อนปลาเย็นน้ำเย็นปลาตาย
น้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาร้อน อันนี้ก็เป็นทางลับนะฮะ ขึ้นข้างบนได้ แต่เราไม่เอา เราจะอุดไว้ ให้ผู้ท่องเที่ยวได้ขึ้นไปที่ staff only นี่เป็นไง นี่กะล็อกกะล็อกกะล็อก มาดูก่อนจบอ่ะก่อนจบอ่ะ มาครับ อันนี้คือทางเข้าครับ คนที่แบบ มาเล่นเหนื่อยๆก็มาอาบน้ำเย็นก่อนอาบน้ำเย็น ชำระร่างกายไหม แล้วก็เนี้ยแล้วก็ อาบน้ำร้อนนะนี่ แช่อ่างนะ
ไม่คืออาบน้ำเย็น ไม่ต้องอาบน้ำร้อนก่อนให้ผิวมันเสีย
เพื่อ ชำระร่างกาย
พอร้อนร้อนมากเนี่ย ผิวมันจะแตก พอแตกปุ๊บเราก็มาแช่นี้
น้ำเย็นนะฮะโอ้
พอเราอยากแย่อีกก็อันนี้
เสร็จแล้วนะก็ เราจะต้อง
ทำไปทำมาเอาน้ำสองอันมารวมกันเร่งเลย
นี่มันไม่ได้มันน้ำร้อนกับน้ำเย็นน้ำร้อนกับน้ำเย็น
น้ำร้อนปลาเย็นน้ำเย็นปลาตาย
น้ำร้อนปลาเย็นน้ำเย็นปลาร้อน นี่
โอเคสำหรับ part ที่เท่าไหร่นะ 51 ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ
7
บ๊ายบาย เจอกัน part หน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย เจอกัน part หน้าครับ บาย
ยูบิส